จดจำทุกเสี้ยวนาที ที่เราได้ข้ามผ่าน เหตุการณ์ที่เหมือนเกิดขึ้นเมื่อวาน จะไม่หายไป มันเป็นเหมือนฝันที่เราได้พบเรื่องราวมากมายช่างโชคดี
อ่าเด็กๆป หก รุ่นนี้นะคะ เป็นเด็กๆที่น่ารักค่ะ แล้วก็สามารถนำชื่อเสียงมาสู่โรงเรียนของวัดบางคนทีในนะคะ โดยเฉพาะ โอเน็ตนะคะ มีคะแนนค่อนข้างสูงนะคะ เด็กๆหลายคนเนี่ยก็เป็น เป็นเด็กที่ตั้งใจที่จะเข้าไปสอบไปเรียนต่อนะคะ ในถาวรา โรงเรียนถาวรา โรงเรียนอัมพวันต่างๆนะคะ ก็ผอ.ก็อยากจะฝากข้อคิดไปตรงที่ว่าตอนนี้เราเป็นพี่ เป็นพี่นะคะ แล้วเราไปเข้ามหนึ่งก็จะเป็นน้องเล็กของเขาแล้วนะคะ ก็ขอให้ตั้งใจประพฤติดีปฏิบัติดีเหมือนกับที่เคยอยู่โรงเรียนวัดบางคนทีนี้ค่ะ
ต่อไปเราก็จะไปสัมภาษณ์ครูเหมยกันนะคะ ที่เคยเลี้ยงพวกเรามาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
ค่ะ ครูก็ไม่มีอะไรนะคะ ครูขอให้นักเรียนชั้นป หก ทุกคนนะคะ ขอให้โชคดี ขอให้ก้าวไปข้างหน้าก้าวกระโดด แล้วอย่าลืมกลับมาที่เดิมนะคะ คุณครูจะรอขอบคุณค่ะ
ต่อไปเราไปสัมภาษณ์ครูกุ้งกันนะคะ ว่ามีอะไรกับพี่ๆป หก หรือเปล่า
เอ่อสำหรับน้องๆ พี่ๆ ที่จะจบการศึกษาในปีนี้นะคะครูกุ้งก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับโรงเรียนใหม่ขอมีเวลาก็กลับมาหาคุณครูกับเพื่อนๆที่โรงเรียนเก่าบ้าง
ต่อไปก็จะเป็นครูสุนะคะครูสุมีความ ความรู้สึกยังไงกับพี่ๆป หก ค่ะ
ก็ครูก็อยากให้นักเรียนประสบความสำเร็จ ในทางเดินของตัวเอง ก็ขอให้โชคดีทุกคนค่ะ บ๊ายบาย
ต่อไปเราก็จะไปสัมภาษณ์ครูแหม่มกันนะคะ
ไงคะ
ครูแหม่มมีความรู้สึกยังไงกับรุ่นพี่ป หก คะ
อ๋อรุ่นพี่ป หก ปีนี้เหรอคะ ก็บางคนก็มีจิตอาสาที่ดี ทำงานตามที่ครูบอกได้ดี ชอบช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอให้ป หก ปีนี้ ทำอนาคตของตัวเองให้ดีที่สุด เรียนให้จบไวๆ มีชีวิตที่มั่นคงนะคะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายนะคะ ครูมีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับพี่ป หก คะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครูนะคะ อาจจะฝากถึงน้องๆอ่าถึงนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะคะว่า นักเรียนจบจากที่นี่ไปแล้วใช่ไหมคะ ไปเจอที่ใหม่ใช่ไหมคะ ขอให้นักเรียนทุกคนเนี่ยพบเจอแต่ความสุข นะคะ ปรับตัวให้เข้ากับโรงเรียนใหม่ใช่ไหมคะ เจอครูที่น่ารัก เจอเพื่อนที่ดี นะคะ แล้วก็ขอให้นักเรียนเนี่ยประสบความสำเร็จ นะคะ แล้วก็เดินทางตามความฝันของตัวเอง แล้วเดี๋ยวก่อนถ้าคิดถึงโรงเรียน คิดถึงคุณครู คิดถึงน้องๆนะคะ ก็แวะเวียนมาหากันบ้างนะคะ บ๊ายบาย
ความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับพี่ป .หก รุ่นนี้คะ
ค่ะ ก็รู้สึกยินดีนะคะที่เด็กรุ่นนี้จบ ก็เป็นเด็กที่เคยสอนมาตั้งแต่ป สอง ด้วยค่ะ ก็ได้แต่เฝ้ามองนะคะ ความสำเร็จของลูกศิษย์ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน เปลี่ยนสังคมใหม่ ที่มันใหญ่ขึ้นกว่าโรงเรียนเล็กๆ ที่อยู่ในปัจจุบันก็ขอให้ปรับเปลี่ยนตัว แล้วก็ตั้งใจเรียนส่งงานให้ครบนะคะป หก ทุกๆคน บ๊ายบาย
ต่อไปเราก็จะไปสัมภาษณ์ครูมิวกันนะคะครูสุดสวยค่ะครูมิวมีอะไรจะบอกกับพี่ป .หก รุ่นนี้ไหมคะ
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับพี่ป .หก ปีนี้ก็ในวันที่เขาสำเร็จการศึกษาในชั้นป .หก นะคะแล้วก็อยากจะฝากถึงในอนาคตต่อไปนะคะ อยากให้นักเรียนทุกคนนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจในสิ่งที่ตนเองหวังไว้ค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ
น่ารัก น่ารักเนาะเออ แล้วก็ ถ้าไปเรียนที่ใหม่ให้ตั้งใจเรียน ฟังคุณครูเยอะๆ เพราะว่ามันจะไม่อบอุ่นเหมือนโรงเรียนเรา โรงเรียนเราจะมีคุณครูคอย support เรื่องต่างๆ แต่โตขึ้นเราต้องช่วยช่วยเหลือตัวเองให้มากขึ้น นะคะ
ต่อไปก็ต้องเป็นครูแอนค่ะ
เอ่อดีค่ะชอบช่วยเหลืองานโรงเรียนนะคะ แล้วก็ก็ขอให้จบไป ไปเรียนที่ใหม่ก็ขอให้เพิ่มความรับผิดชอบนะคะแล้วก็เพราะว่าการเรียนมัธยมเราต้องช่วยตัวเองเป็นหลักนะคะแล้วก็ขอให้โชคดีค่ะ
มีอะไรจะบอกกับพี่ป .หก ไหมคะ
อ่ะก็ขอให้พี่ป .หก ทุกคนโชคดีค่ะ ขอให้ตั้งใจเรียนในชีวิตมัธยมค่ะ บ๊ายบาย
ยินดีกับทุกความสำเร็จของพวกเธอ แยกย้ายกันไปเติบโต ครูจะเป็นกำลังใจให้ ขอให้เส้นทางข้างหน้าของเธอมีแต่ความสุขนะ บ๊ายบาย
บอกป หก ด้วยว่าเดี๋ยวกลับมากินกับข้าวลุงหล่อบ้างนะวันวันหนึ่ง <laughs> วันไหนหยุดเออ เออขอให้ป หก ให้เรียนเก่งๆให้เรียนสูงๆอย่าขี้เกียจเรียนล่ะขยันเรียน จะได้จบ
จะไปสัมภาษณ์ครูทรายกันนะคะครูประจำชั้นพี่ป .หก ค่ะครูทรายมีอะไรอยากจะบอกพี่ป .หก ไหมคะ
ค่ะก็ป .หก จะจบไปแล้วนะคะในปีการศึกษานี้ก็ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีแล้วก็การออกไปจากโรงเรียนของเราก็จะไปเจอสังคมที่กว้างขึ้นมากๆเลย เพื่อนเยอะขึ้นทุกอย่าง เยอะแยะเต็มไปหมดเลยก็ขอให้นักเรียนทุกคน ตั้งใจตั้งใจเรียนมีความรับผิดชอบมีสติในการใช้ชีวิตแล้วก็อดทนจะทำอะไรก็ขอให้คิดดีๆคิดถึงอนาคตตัวเองเยอะๆและกลับมาหาพวกเราอีกนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อมะเหมี่ยวค่ะ อยู่ชั้นป .ห้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อวันใหม่ค่ะ ชั้นป .สาม ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อยี่หวาค่ะ หนูชั้นป .สาม ค่ะ
วันนี้พวกเราก็จะไปสัมภาษณ์น้องๆ เกี่ยวกับความรู้สึกที่มีต่อพี่ๆ ชั้นป .หก กันนะคะ ไปกันเลยค่ะ เย้
ขอให้พี่มีความสุขค่ะ ขอให้พี่โชคดีค่ะและขอให้พี่โชคดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอให้พี่ๆมีความสุขค่ะ
ป .หก ค่ะ
ขอให้พี่โชคดีค่ะ
ให้พี่ๆมีความสุข ขอให้พี่ๆเรียนเก่งๆค่ะ
ขอให้พี่มีความสุข
ขอให้พี่ๆเจอเพื่อน
ดีใจที่พี่ป .หก ที่พี่ป .หก เคยเล่นกับหนูแล้วพี่ป .หก เคยสอนหนูค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ขอให้พี่สุขภาพแข็งแรง ขอให้พี่มีเพื่อนเยอะๆค่ะ
ขอให้พี่มีความสุขและเรียนเก่งๆค่ะ บ๊ายบาย
พี่มีเพื่อนดีๆ โรงเรียนใหม่
เก่งครับ ได้คะแนนดี
ได้คะแนนนี้ด้วย
พี่มีเพื่อนเยอะๆ ร่างกายแข็งแรง
ให้พี่เป็นคนดีต่อสังคม และมีเพื่อนใหม่
ขอให้พี่มีความสุข และเจอเพื่อนดีๆ
พี่มีความสุขมากๆ พี่น้องบอเต้มีอะไรจะบอกอีกไหมคะ
เป็นก็เป็นพี่ป .หก ที่ดีนะครับเมื่อเทียบกับปีก่อนๆแล้วผมขอให้พี่ป .หก หกได้เจอแต่เพื่อนดีๆครับ
ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะคนนี้ บ๊ายบายหน่อยค่ะ อืม
ขอให้พี่มีความสุขค่ะ ได้เจอเพื่อนที่ดีค่ะ พี่ๆเจอแต่เพื่อนดีๆ ขอให้พี่ๆมีความสุขมากๆ แล้วก็ขอให้พี่ๆมีรอยยิ้มเยอะๆค่ะ
อ่าบ๊ายบายค่ะ พี่ป .หก ค่ะ
ขอให้พี่ๆไปเจอเพื่อนใหม่ๆ ขอให้พี่มีความสุขค่ะ
บ๊ายบายนะคะ
พี่มีเพื่อนเยอะนะคะ ขอให้พี่ๆมีรอยยิ้มที่ดีนะคะ ขอให้พี่แข็งแรงนะครับ ตั้งใจเรียนครับ
ขอให้พี่ลิฟกับพี่บาสได้ได้ไปได้ไปเรียนโรงเรียนดี
ๆ ขอให้พี่ๆโชคดี มีแต่ความสุขแล้วไปเจอเพื่อนใหม่
อืม อยากให้พี่มีความสุขมากๆแล้วก็มีเพื่อนเยอะๆค่ะ
ขอให้พี่ลิฟกับพี่บาสได้
ก็ขอให้พี่ๆมีความสุขค่ะ เจอเพื่อนให้ดีๆ ขอให้ตั้งใจเรียนมากกว่านี้ก็อยู่ที่นี่นะคะ
ดีค่ะที่ปที่พี่ป .หก อยู่ในโรงเรียนนี้ค่ะ แล้วก็มีความสุขเลยค่ะ
บ๊ายบายเลยค่ะ
ให้พี่เรียนเก่งๆ เจอเพื่อนดีๆ แล้วก็ <laughs> มีความสุขเยอะๆบ๊ายบาย
ปหนึ่งมีอะไรจะบอกพี่
พูดเลยอ่ะพูด
ขอให้พี่เรียนเก่ง
เออบ๊ายบายครับ
กาฟิลครับ บอกอะไรครับ
ขอให้พี่เจอเพื่อนที่ดีครับ
โอเค บ๊ายบายเลยค่ะ
บ๊ายบายครับ
มะเหมี่ยวคะ มีอะไรจะบอกพี่ๆป หก ที่กำลังจะจบไปไหมคะ
มีค่ะ หนูอยากบอกว่าขอให้พี่ป หก ได้ไปเจอเพื่อนที่ดี เจอสังคมที่ใหญ่ขึ้น ถึงแม้ว่าโรงเรียนเราจะเป็นโรงเรียนเล็กๆ แต่ว่าความรู้ของโรงเรียนเราอัดแน่นมากเลยนะคะ ก็ขอให้พี่ๆโชคดีค่ะ
ได้พบกันใหม่ ต่อจากนี้ควรทำอย่างไร ในวันหนึ่งก็ต้องจาก เธอก็รู้ว่าคงทำใจได้ยาก ในเวลาที่เราอยู่ตรงนี้ก่อน ดวงตะวันจะลาลับไป ก่อนไฟดวงนี้จะเลือนหายไป ฉันจะมีเธออยู่ ให้เธอรู้ในใจตลอด ก่อนเสียงที่ลมได้พาพัดไป กลับกลายเป็นเสียงแห่งความเงียบงัน ให้ฉันและเธอได้เก็บ ความรักที่เรายังมี ต่อกัน หากขอได้จริง อยากขอเวลา อยู่ตรงนี้ให้เป็นเหมือนเก่า แต่เราก็รู้ดีว่าทำไม่ได้ ต่อจากนี้ควรทำอย่างไร ในวันหนึ่ง ก็ต้องจาก เธอก็รู้ว่าคงทำใจได้ยาก ในเวลา ที่เราอยู่ตรงนี้ก่อน ดวงตะวันจะลาลับไปก่อนไฟดวงนี้จะเลือนหายไป ฉันจะมีเธออยู่ ให้เธอรู้ในใจตลอด ก่อนเสียงทั้งลมได้พาพัดไป กลับกลายเป็นเสียงแห่งความเงียบงัน ให้ฉันและเธอได้เก็บ ความรักที่เรายังมีต่อกัน วันและคืนจะเวียนหมุนไป แต่ว่าฉันยังอยู่ตรงนี้ และจะ คิดถึงเธอเสมอ ก่อนดวงตะวันจะลาลับไปก่อนไฟดวงนี้จะเลือนหายไปฉันจะมีเธออยู่ ให้เธอรู้ในใจตลอดก่อนเสียงที่ลมได้พาพัดไปกลับกลายเป็นเสียงแห่งความเงียบงันให้ฉันและเธอได้เก็บ ความรักที่เรายังมีต่อกัน ตลอดไป
เรื่องราวที่ผ่านมานั้นฉันจำไม่เคยลืม แต่แล้ววันหนึ่งที่เราต้องเดินตามฝัน จากบ้านที่เคยอยู่ จากโรงเรียนที่เราเคยเดินร่วมทาง ภาพวันนั้นฉันยังจำได้ชัดเจน ก็ไม่รู้ จะจำได้นานเท่าไหรเมื่อความทรงจำต้องหยุดอยู่ตรงนั้น ก็ไม่รู้ ว่าเธอจะคิดถึงกันหรือไม่ ในช่วงเวลาที่เราอาจต้องไกล ฝากบทเพลงนี้เอาไว้ ให้เธอและฉันได้พบกัน ในบ้านหลังนั้นที่เคยเป็นดังที่พักใจ คอยส่งยิ้มให้ทุกเวลา ไม่ว่าตอนที่เราสุขหรือท้อใจเรื่องราวนั้นไม่จางจากไป จะเก็บไว้ภายในบทเพลงนี้ของเรา เมื่อวันเวลาเปลี่ยนผันฉันคงต้องเข้าใจ หมดแล้วใช่ ไหมช่วงในเยาว์วัยของฉัน ห้องที่คุ้นเคย ความผูกพันที่เรานั้นมีให้กัน สิ่งเหล่านั้นจะไม่จางหายไป ฝากบทเพลงนี้เอาไว้ ให้เธอและฉันได้พบกัน ในบ้านหลังนั้นที่เคยเป็นดังที่พักใจ คอยส่งยิ้มให้ทุกเวลา ไม่ว่าตอนที่เราสุขหรือท้อใจเรื่องราวนั้นไม่จางจากไป จะเก็บไว้ภายในบทเพลงนี้ของเรา เรื่องราวนั้นไม่จางจากไป จะเก็บไว้ภายในบทเพลงนี้ของเรา